เบิ่งปั้นข้าว
มาเด้อกินข้าวยายน้ำ
โอ้ย ผักติ้วคืองาม เป็นตาใส่แกงอันเห็ดแท้วะ ฝนก็ตก เห็ดบ่ออกบ่ ผักติ้วกำลังงามๆ แหม เป็นตาใส่แกงเห็ดกินแฮง พุ้นน่ะ ยอดอ้วตัวขาวแดง เฮ็ดสวยรวยอยู่ คือสิส้มปุยรวยอยู่ใส่แกงเห็ด เสียแต่ว่าบ่มีเห็ดแกงบาดนี้ ไปหาซื้อไสนอ มาแกงใส่ผักติ้ว คือสิแซ่บวะ
ข้าวมันไปไสเบิดนี่นาง
เอ้า กะนึ่งอยู่ได้ละมื้อเช้านะแม่
เอ้า นึ่งจังไดจังบ่มีข้าวอยู่ในนี่
ก็นึ่งจังได มื้อคืนนั่นข่อยมาตั้งสี่อันถ้วยพุ้นน่ะ มันสิไปไส
แล้วมันไปไสหมด
แต่ละมื้อน่ะข่อยนึ่งข้าวนี่บ่ต่ำกว่ามื้อละสองหวดพุ้นใด
บาย แม่นนึ่งอีหยังล่ะกะดอก คือบ่มีพ่อเม็ดอยู่ในนี่แหม ฮะ
รู้จักแล้ว
โอ้ สภาพกูสีข้าวไว้ เดือนนี้มันสองสอบ สามสอบก็บ่เห็น
สองสอบ ก็หมด สามสอบ คือสิหมด
แล้วแม่นไผล่ะ
ข่อยก็บ่ได้กินได้ล่ะ
โอ้ย มันแม่นจังใดก็เดี๋ยวนี้แหม กูนั่นสิมากินข้าวเดี๋ยวนี้คือบ่มีข้าวพ่อเม็ดนี่แหม
โอ้ ข่อยก็นึ่งไว้ให้อยู่ได้ ใส่ติ๊บไว้สองติ๊บสามติ๊บพุ้นได้มื้อเช้าน่ะ
อุ้ย มันก็สั่งให้เป็นเอาแท้หึ คนมาแต่นาแต่ไฮ่เมื่อยๆ เขาเมือในบ้านสิไปเอามากินก็บ่มี
ก็จักแล้ว
ก็ละเป็นตางืดเอาเหลือล้นได้นี่มึงนี่
ข่อยก็นึ่งใส่ติ๊บไว้ให้อยู่ได้ล่ะ
อุ้ย จะสิว่าจังใด ใส่ก็อีอันหนึ่งน่ะมันไปใส่ก็เหอ
อีไหน
อีเมตตานั่นไปจังใดมื้อนี้
มานั่งกินข้าวอยู่เถียงหน่อยน่ะเด้
โอ้ย กินข้าวหรือแม่นอันใดจังสั่นนั่น โอ้ย เบิ่งปั้นข้าว
มาเด้อกินข้าวยายน้ำ
ป๊าด คำข้าวมึงมานั่น กูก็ว่าแต่แม่นลูกนิมิตเนาะ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดโพดสะหยอนทีละสีไว้สี่สอบห้าสอบก็บ่ยั้ง กินจนว่าหมดว่าเกลี้ยง จังมาโพดเอาแท้แหม อีอันนี้แหม มาอยู่นี่ก็มา อุ้ย ตาย ตายแนวนี้ กูเกิดมากูกำลังเคยเห็นเคยพ้อ
สิเอาเพิ่นด่า
โพดอีหลีเด้อ คำกะคำท้ออีหยังนี่กะโพดผ้าย่ายห่างสะหยอนติล่ะ กูสิไปหาข้าวทางใดล่ะนี่มาไว้ให้มันกินอีนี่ เขามาอยู่ในบ้านกูนี่แหม ฮะ บ่มีทางสิไปหามาให้กินแล้ว คันสิกินข้าวกินแหน่ปานนี้ ข้าวกล่องนั่นให้แม่นเพิ่นเหมาผู้เดียวแหม
เอามาอีกกล่องนั่นยังบ่
มันหมดนั่นติล่ะนี่
อ่ะ จ่งไว้ให้คำหนึ่ง